พริกดอกหลุดร่วงเป็นจำนวนมากเกิดจากสาเหตุอะไร เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีแก้ปัญหาเมื่อพริกของเรากำลังติดดอกเป็นจำนวนมาก แต่ว่าดอกเขาหลุดร่วงได้ง่ายค่ะ เมื่อเราหยิบขึ้นมาเขาก็จะติดมือเรามาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราลงมาดูที่พื้นดินเขาจะมีดอกร่วงเป็นจำนวนมากเลยค่ะ นอกจากดอกแล้วก็จะมีใบที่เหลืองหลุดร่วงได้ง่ายค่ะ ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากการสะสมธาตุอาหารไม่เพียงพอที่จะไปเลี้ยงลำต้นและดอกค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดอกพริกของเรากำลังออกเป็นจำนวนมากค่ะ ธาตุอาหารไม่พอที่จะไปเลี้ยงดอกให้สมบูรณ์ค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมสูตรที่จะแก้ปัญหาและฟื้นฟูให้ดอกสมบูรณ์กันค่ะ สูตรของเราทำง่ายและวัสดุของเราก็หาง่ายค่ะ เราก็จะมีไข่ ไข่มีโปรตีนและแคลเซียม เขาก็จะเสริมสร้างใบและทำให้ต้นแข็งแรง เราใช้ไข่หนึ่งฟองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผงชูรส ผงชูรสก็ช่วยในการแตกดอก แตกยอด และทำให้ขั้วเหนียวด้วยค่ะ เราใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็จะมีทั้งแคลเซียม โพแทสเซียม ก็จะช่วยทำให้ต้นและดอกแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราใส่สามช้อนค่ะ สุดท้ายเราก็จะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี สิบสอง วิตามินหลากหลายเลยค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของน้ำตาลด้วยค่ะ จะช่วยเพิ่มอาหารให้กับต้นพืช ช่วยบำรุงดอก บำรุงใบ แล้วก็ช่วยบำรุงราก เราใช้สองฝาค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้สูตรปุ๋ยที่จะไปบำรุงดอกต้นพริก ให้ดอกสมบูรณ์และดอกแข็งแรงแล้วค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะเทลงในน้ำเลยค่ะ เราก็จะเทลงในน้ำจำนวน ห้า ลิตรค่ะ และเราก็จะคนๆให้เขาเข้ากันเลยค่ะ เราจะใช้ราดรถหรือจะใช้ฟอกกี้ฉีดก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็จะทำให้ชมทั้งสองแบบเลยค่ะ ทั้งใช้การราดรถและใช้ฟอกกี้นำไปฉีดค่ะ นี่คือต้นพริกที่กำลังมีปัญหาดอกร่วงและมีใบที่เหลืองหลุดร่วงง่าย เราก็จะใช้วิธีการฉีดเอาค่ะ ฉีดให้โดนใบและดอกของเขาค่ะ เขาก็จะดูดซึมได้อย่างรวดเร็วค่ะ เมื่อเขาดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว เขาก็จะช่วยฟื้นฟูให้ต้นนั้นแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ สูตรนี้ก็รดได้บ่อยๆเลยค่ะ ลดได้แทบทุกวันเวลาที่เรารดน้ำค่ะ เรารดบ่อยๆ เขาก็จะฟื้นตัวได้เร็วค่ะ ส่วนแปลงนี้ยังไม่มีปัญหาค่ะ เราก็จะใช้วิธีการราดรดลงไปที่ดินค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยทั้งบำรุงดิน บำรุงต้น และบำรุงดอกให้แข็งแรงค่ะ เราก็จะหมั่นรดด้วยสูตรนี้เป็นประจำ ดอกของต้นพริกของเราก็ไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ สำหรับพืชผักที่มีดอกเราก็จะใช้สูตรนี้ฉีด ก็จะช่วยเสริมสร้างให้ดอกและใบและลำต้นเขาแข็งแรงค่ะ สูตรดีๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดู แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ